เรื่องราวของ คน อะไรนะ อะไรที่ว่าเธอมีที่ไปในที่ดีกว่าเธอก็เลยไปจากเราซะบักได้ ท้องฟ้ายอมใหญ่ลายเปลี่ยนสี ลำธารที่มีตรงนี้วันเป็นเมฆเลือนหา และไม่มีเมฆฝนมาเป็นกลาง ลมเย็นสบายก็พัดแปลกเทียมทางรอทุกทุกอย่างรอทางรอเธอไว้ รอทุกทุกอย่างทำคนรอทางรอเธอไป ความรัก ซ้ำๆยังเดียว ความคำสอนซ้ำๆยังเยียวยา รอทางรอเธอไว้ ทำคนรอทางรอเธอไป เมื่อมีใครผ่านมาผ่านไปแล้วจาก เมื่อว่าเธอเส้นทางการสูญเสีย สัญลักษณ์ที่มีกองทัพมาเสื่อมสลาย รักที่เคยรักฉันมาไกล เป็นไปไม่ได้เหมือนคนไปจากตัว น้อง รอทางรอเธอ และทุกอย่างทำคนรอทางรอเธอไว้ เมื่อมีใครผ่านมาผ่านไปแล้วจาก น้องทุกทุกอย่าง รอทางรอเธอไว้ และทุกอย่างทำคนรอทางรอเธอไป มีใครผ่านมาผ่านไปแล้วจาก รู้ว่าเธอเส้นทางการสูญเสีย สัญลักษณ์ที่มีกองทัพมาเสื่อมสลาย รักที่เคยหวังช่างมาไกลไกล เปลี่ยนแปลงให้ได้เหมือนคนรู้รัก ร้องไห้ของเธอก็มีเหตุผลที่เข้าใจ เพราะรู้ความจริงเธอมีที่เธอเป็น เพราะใจของเธอก็มีเหตุผล เพราะรู้ความจริงเธอมีที่ไปในที่ดี ตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนิดนึงว่า ศิลปินทุกคนที่มารวมแจกวันนี้ ศิลปินนักดนตรีทุกคน ผมผมอยากให้ทุกคนมาร่วม ขึ้นมาบนเวที มารวม Happy Birthday สำหรับอ่าไหนว่า ครับ ได้ไหมครับ
อ่าเชิญกันลังกันได้กับกันลัง
ข้างล่างครับข้างล่างครับทุกคนครับทุกคนครับเชิญครับ
อ่า ครับ ข้าวแดงกุเล่นะครับบังมัด
อ่า ทุกคนครับทุกคนครับ
อ่า
มารวมแจมมารวม Happy Birthday สำหรับไหนว่าสักสักช่วงนึงนะครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะฮะเชิญครับน้องตอน อ่าน้องเบอร์
เบอร์ตอนอ่าครับผมเบอร์ครับ
ที่ ทุกคนนะครับข้างล่างกันนะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเชิญครับเชิญเชิญครับ
เสาอะไร
เชิญทุกคนสองคนเลยครับมาทั้งวง อ่า บังมัดกันนะมามามาเชิญครับเชิญครับทุกคนครับขออนุญาตเชิญครับ
อยู่กลางร่วง
เชิญทุกคนค่ะ
ใช่ครับก็เชิญทุกคนนะครับวันนี้
เชิญครับ เดี๋ยวว่ามา
สิบสี่ตุลาก็จริงนะครับแต่เป็นวันดีของพีเอนะแล้วก็ร้าน
จ่ายครับ
Soomarcha นะครับ
อ่า
ชื่อคุณวิรชนพอดีเลยนะครับกับสิบสี่ตุลานะครับ
ครับ ชื่อวิรชนครับเกิดสิบสี่ตุลา
ครับ
ไอ้ยา
หน้า
ลงตัวอย่างหนึ่ง เห็นไหมเบิร์ดลงตัวอย่างหนึ่งเลยครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญทุกคนครับผม อ่า
ไม่สู้กินนะ
ทางล่างทางล่างทางล่าง ทางล่างครับเชิญครับ ทุกคนทุกท่านได้มารวมสนุกกันรวมใจกันวันนี้ครับเป็นเกียรตินะครับ
เราจะมาลองเพลงสร้างผลเพลงแรกที่เราเลย
ผมว่าจะทุกคนนะ
เศร้าอ่ะยัน
แล้วก็เชิญเจ้าภาพกันครับเจ้าภาพไปไหนครับ เจ้าภาพไปไหนนี่ ฮะ
จะว่า จะว่ารักผี ดับ
มา
ดับดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ขี่อะไรขี่อะไรเนี่ยก่อน
อ๋อ
ขึ้นมาแล้ว
ขี่อะไร
กี่อะไร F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 
ขี่จีวะขี่จีวะ
G G โอเค G
อ่าพี่จ๊อบลองเต็มเสียงหมดเลย
บอก
อ่าพี่น้องครับขี่จีครับ
G G นะ
เอากี่จีครับมือกลอง
เป็นเพลงสากลที่เราร้องถนัดที่สุดเลยสีแดงไปเข้าเชิญครับ เข้าครับ อ่าสีแดงไปเข้าเชิญครับพี่ มาครับ จะผ่าพูดครับ จะผ่าเร็วๆฮะถ้าจะผ่าก่อน เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงก่อน จะผ่าทุกมึงไปไหนจะผ่าไปไหน
จะจะมาก็
จะ
ถ้าจะปราบไม่มากเพลงไม่ขึ้น
เดี๋ยวเลยฮะจะผ่าก็เลยจะผ่าไปให้แต่มันรื้อ ฮะ จริงเหรอโอเค
เอาเบอร์ชายันเบอร์ชายันเพลง
อ้าวไปไป
เพลงขึ้นก่อนถึงจะมาบ้านะ
โอเค Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ให้วันเกิดสุขีวันเกิดอาประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ การตั้งมีดาเดินทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นชีวิตพืชปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ครับ
ในฐานะที่บางมัดเป็นเพื่อนสนิทที่สุดไอ้บางมัด อวยพรสำหรับอ่าใส่หัวสักเพลงเลย ไม่อยากสักเพลงแล้วสักอวยพรอวยพร ลองลองเออไม่ใช่ลองเลยเล่
Happy birthday to you.
ผมมีแต่ความจริงใจเท่านั้น
โอเคครับ
บังเต็มที่เลยบังเชื่อผม
โอเคครับ
บังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่มันเพื่อ ให้
อาขอเพื่อนขอเพื่อนพี่เอเด้ พี่เอแก้เขา
ลูกออกมาครับ
เดี๋ยว
มีความสุขมากๆครับอย่าเก่งอย่าเก่ง ว่าไป Happy birthday to you. ทำให้
Soomarcha เลย Soomarcha เลย ชัยโยมาเลย
ชัยโยนะฮะชัยโยประเทศไทยชนะเวียดนามมา สามศูนย์
เกี่ยวกันไหมครับพี่
ชัยโยนะบอลไทยจะไปบอลโลกในเร็วๆนี้ เนาะเกี่ยวกันไหม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ๆนะนะทุกท่านขอบคุณนะจริงๆเราจะจะบอกเค้กหลังเลิกงาน เพราะว่าตัวผมเองชื่อวีรชน
ไอ้ดิฟดิฟมาเล่นเบสอันนี้ปะ
เกิด สิบสี่ ตุลานะครับผมเกิด สิบสี่ ตุลาอายุตอนนี้วันนี้ครบ สามสิบเจ็ด ปี ตอนสมัยเด็กๆ เด็กๆเขาจะถามว่าชื่ออะไรชื่อจริงผมก็ชื่อวีรชนผมก็บอกชื่อวีรชนครับ ผู้ใหญ่ในยุคนั้นเวลาถามเขาก็ทำหน้าตกใจทำไมชื่อวีรชน ทำไมชื่อวีรชน เกิด สิบสี่ ตุลาใช่ไหม ครับ ผมตอบว่าครับผมเกิด สิบสี่ ตุลา ด้วยความที่เป็นเด็กเราก็ไม่รู้ โตขึ้นมาหน่อยเข้าม.ต้น สมัยนั้นม.ต้นต้องมีการ หาความหมายของชื่อจริงตัวเอง ผมไปห้องสมุดเพื่อทำรายงานส่งครูว่าทำไมชื่อวีรชน ผมไปเจอสมุด หนังสือเล่มหนาขนาดนี้ ไว้อะไรวีรชน นึกในใจชื่อเราคนตายนี่วะ ไว้อะไรวีรชน
บ้าจริงครับ
อะไรมีรูปถ่ายมีผู้เวลำเนามีชื่อนามสกุล ชื่อเรามันคนตายเหรอ ทำไมเราต้องชื่อวีรชน ตกใจ ด้วยความเป็นเด็กครับด้วยความเป็นเด็ก
ก็เลย ก็เลยต้องไป ก็เลยต้องไปศึกษาว่าทำไมต้องไว้อะไรวีรชน
ผมก็ต้องศึกษาในวันเกิดตัวเองผมเกิดสองห้าสองหนึ่งปีม้า Soomarcha ทำไมชื่อ Soomarcha เพราะเกิดปีม้าครับ ชื่อร้านมันง่าย หลายคนว่าผมต้องแต่งตัวคาวบอย
วันนี้ต้อง Happy Birthday วีรชนใช่ไหม
ป๋าแดงบอก ป๋าแดงบอกเฮ้ยร้าน Soomarcha ต้องคาวบอย เฮ้ยเพื่อชีวิตต้องคาวบอยด้วยพี่ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะพี่ <laughs> ไม่ Soomarcha มาจากปีเกิด
ใช่ไหม
ขอบคุณพี่ๆนะขอบคุณพี่ๆนะครับแล้วก็รำลึก สี่สิบสอง ปี สิบสี่ ตุลา อย่าทำให้มันเป็นแค่เรื่องเล่า
ใช่ไหมจ๊อบ ใช่ไหมจ๊อบต้อง
นะครับ
Happy Birthday Happy Birthday
อย่างน้อย อย่างน้อยน้องๆพนักงานเสิร์ฟรุ่นลูกรุ่นหลาน สิบสี่ ตุลาเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยอย่างน้อยเขาก็รู้แล้วครับ ขอบคุณ ทุกโต๊ะทุกท่านนะครับฝาก Soomarcha ไว้ด้วยครับผับเพื่อชีวิตแห่งใหม่ครับบรรยากาศสบายสบาย ดูไปจากดูได้ดูบุหรี่ หันไปดูข้างๆนิดหนึ่งจริงๆแล้วไอ้ข้าง ไอ้ข้างเราควันเยอะกว่านะ
ครับ ครับครับ
สักเพลงอ๋อสักเพลงอย่าเพื่อชีวิตเลยนะเราฟังเพื่อชีวิตมามากแล้ว
เดี๋ยวผมพูดอะไรให้กับเอหน่อยนะครับ ผม เอครับ
ครับครับพี่แดง
ผมพูดผมพูด บทกวีสั้นๆนะครับให้กับเอ เอวีรชน เราเป็นคนเดือนตุลา เราเกิดวันนี้ก็เป็นคนกล้า ก็เป็นดอกไม้ดอกหญ้าของวีรชนครับ Happy Birthday กับเอครับลองเพลง
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณ